เอา Happy birthday to
อ่ะ
you Happy birthday to
ก่อนแม่วันนี้
you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะ
Happy อธิษฐานยัง
อธิษฐานก่อนที่พนมมืออธิษฐานขอให้อะไรเล่า
ขอให้หนูเรียนเก่งๆ
ขอให้เรียนเก่งๆโอ้โหขอให้หนูเรียนเก่งๆเอาเลยขอให้มีสติปัญญาเจ็บแล้ว
นี่ข้างหน้าด้วย
ข้างนู้นอีก เออเอาเป่าเป่าเอา
เออ อ่ะถ่ายรูปป่ะเอาอ้วน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ถ่ายรูปก่อน
อ่ะอ่ะ เอาถ่ายรูปก่อน
หรือว่ามันเป็นป้าย
ให้น้องเป่าด้วยให้น้องเป่าด้วยเอามึง
อ่ะ
ให้จับดิ
อ่ะจับคุณจับ
เออให้จับสองคนจับวะเออโอ้โหกูโน่น
จับไว้อ่ะโป
โอ้ดู
ดูมองกล้อง
โป
นี่
เฮ้ยดูเขาถ่ายรูป
ดูอา
โป โปนี่โป
ดูอา
โป
ไม่ให้กินไม่ให้กิน
โอ้ดูอาลูก
โปพานโป
นู่นดูอาเอนู่นเออ
ตายเลยฮะ